มาถึงอีกเรื่องหนึ่งความจริงเรื่องนี้ใจหนึ่งไม่อยากจะนำเสนอเลยฮะ
อืม
เข้าใจว่าราคาไก่ซึ่งตอนนี้ราคากิโลนึงเป็นร้อย
ค่ะ
อาจจะได้รับผลกระทบหรือไม่ประการใด นะฮะหลังจากที่มีข่าวนี้ปรากฏออกมา ก็ทีมข่าวของคุณอลงกรณ์เหมือนดาวข่าวสามมิติ หลังจากรับเรื่องร้องเรียนของชาวบ้านเองเนี่ยนะฮะที่อำเภอปากช่องโคราช ส่งรูปถ่ายพวกซากไก่ตายถูกเอามาทิ้งเกือบทุกวัน โดยเฉพาะลำคลองลำรางที่ไหลไปเชื่อมกับน้ำตกน้ำก็เน่าเหม็นกลิ่นสัตว์ตาย ก็ลงไปฝังตัวตรวจสอบอยู่1 สัปดาห์ในเขตอำเภอปากช่องจนพบว่ามีการลักลอบซื้อไก่ตายที่ไม่ได้ผ่านการตรวจโรคระบาดจากเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ มาชำแหละในโรงงานเถื่อน คุณอลงกรณ์บอกว่าคืนหนึ่งเป็นหมื่นตัว
อืม
โดยที่นี่ฮะ เป็นไก่ตายซึ่งอาจจะตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บหรือตายโดยไม่ทราบสาเหตุ
ค่ะ
ปกติแล้วจะต้องฝังกลบ
อืมทำลายทิ้ง
ตามคำแนะนำของปศุสัตว์
ค่ะ
แต่เลือกที่จะขายตัวละ3 บาท เป็นซากไก่ตายแล้วก็ส่งมาที่โรงชำแหละ ผิดกฎหมาย โดยที่ชำแหละแล้วเนี่ยกลายเป็นจาก3 บาทกลายเป็น40 บาท
ค่ะ
ก็อย่างที่ว่าเนี่ยนะท่านผู้ชมมาจุดเริ่มต้นจากที่ชาวบ้านเขาส่งรูปมาให้ ไปตรวจสอบตั้งแต่ลำรางสาธารณะเหม็น ไปถามชาวบ้านแถวนั้นชาวบ้านก็ยืนยันตรงกันว่าลักลอบทำกันมาแล้วไม่น้อยกว่า4 ปี และนี่ฮะท่านผู้ชมดูสีเนื้อสิฮะเมื่อสักครู่นี้ สีเนี่ยนะฮะ
คือถ้าออกเขียวๆเหมือนจะเน่าเนี่ยค่ะจะมีการใช้สารเคมีอย่างอื่นด้วยนะคะอย่างเช่นดินประสิวหรือว่าฟอร์มาลีนเพื่อให้เนื้อมันกลับมาสีแดงๆเหมือนเดิมอ่ะ
นี่ฮะ
ค่ะ
คุณอลงกรณ์เนี่ยไปดู หมู่บ้านเนี่ยก็มีรถเข้ารถออกตั้งแต่รถบรรทุกซากไก่เข้าไป แล้วก็เป็นรถออกก็เป็นพวกปิกอัพเอาไก่ชำแหละแล้วออกมา ไม่แน่ใจว่าไปที่ไหนไปตลาดหรือเอาไปทำแปรรูปอะไรยังไง บางจุดเนี่ยก็ผ่านด่านได้อย่างสะดวกสบายเป็นด่านกักสัตว์ แล้วก็ขับออกไปได้โดยไม่ได้ถูกตรวจสอบหรือว่าจับกลุ่ม
รถป้ายแดงก็มีเหมือนกันนะคะที่เอามาใช้ขนย้ายเนี่ยค่ะ
นะ ที่สุดเนี่ยนะ ลักษณะการทำงานเนี่ยนะฮะใช้คนงานต่างด้าวก็คือเขมรเป็นหลัก การชำแหละเนี่ย ชำแหละเฉพาะอกไก่ ส่วนขาปีกมันจะเริ่มเน่าก่อนมันจะเขียว ก็จะใช้สารเคมีเปลี่ยนสีแดงคือเปลี่ยนจากเขียวเขียวเน่าๆเนี่ยให้เป็นสีแดง
อืม
ตัวหนังตัวโครงแล้วก็ตัวขนจะถูกแยกเอาไว้เพื่อส่งไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ทุกโรงชำแหละที่คุณอลงกรณ์แฝงตัวเข้าไปดูเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็ส่งกลิ่นเหม็นเน่าแมลงวันตอมอย่างที่เห็นในภาพนี่แหละ มีคนงานชาวกัมพูชารวมทุกโรงนับร้อยคน เนื้อส่วนที่พอขายได้ก็ถูกชำแหละออกส่วนที่ใกล้เน่า คนงานอ้างว่าใช้เกลือโรยแล้วก็อัดด้วยน้ำแข็ง แต่ด้วยกลิ่นของมันที่โชยไปทั้งหมู่บ้านเหมือนจะเป็นกลิ่นฟอร์มาลีน บางคนบอกว่าใช้ดินประสิวเปลี่ยนสีเน่าให้เป็นสีแดง
อืม
เนื้อไก่ที่ถูกแยกใส่ถุงพลาสติกจะเอาไปขายซึ่งอาจจะเป็นตลาดสด หรืออาจจะเอาไปขายอาหารเอาไปทำอาหารสำเร็จรูป หรืออาจจะไปส่งร้านอะไรยังไง
ปิ้งปิ้งย่างย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นะ ส่วนซากไก่เน่าที่เปลี่ยนสีไม่ได้แล้วคือมันเน่าจนเปลี่ยนสีไม่ได้ คาดว่าถูกส่งไปทำอาหารปลา
ค่ะ
ข้อมูลจากคนงานเนี่ยนะ รู้ว่าไก่ที่ส่งเข้ามาเป็นซากไก่ตายวันละเป็นหมื่นตัว เอามาจากฟาร์มขนาดกลางซึ่งไม่แจ้งปศุสัตว์ ให้ไปตรวจโรคระบาดเพราะกลัวจะถูกฝังกลบ ก็เลยลักลอบขายให้โรงงานเถื่อนตัวละ3 บาทที่ว่านี้
พอชำแหละแล้วก็จะได้เป็น40 บาท
ไปฟังการพูดคุยกับ คนชำแหละไก่เนี่ยนะฮะ เชิญนะ
คือว่าผมไปประมูลแล้วใช่ไหม ประมูลแล้วทีนี้เราก็ไปเก็บตามเวลา พอได้เวลาไหนเราก็ไปเก็บ
ตายทุกวันนะฟาร์ม
ตายทุกวัน ตายทุกวัน
ขนมาครั้งทีละเยอะไหมฮะที่ตายเนี่ย
ผมว่าเป็นหมื่น
ต่อวันนะฮะ
ต่อวัน เพราะมันเก็บสองเวลา คือว่าเช้าเย็น
กี่ฟาร์มเขาหมื่นตัวในตาย
มันก็มี3 ฟาร์ม
เป็นหมื่นตัวเนี่ยไม่เน่าก่อนหรอครับก็จะทำเสร็จ
ไอ้เน่ามันก็มีส่วน
ถ้าเน่าทำไงผมเห็นเนื้อบางทีเขียวหมดแล้วฮะ
ถ้าเน่าไม่มากนะถ้าเน่ามันยังพอใช้ได้เราก็ใช้ดินประสิว ผสม ขยำขยำเนื้อ
ที่ว่าโรยๆคลุกๆเนี่ยนะฮะ
ครับ เราไปผสมขยำให้มัน มองดูว่าเหมือนก็มันจะเสียแต่มันไม่เสีย ทำให้มันเข้ากันมันจะแดง
ทีนี้ไก่ที่ตายตามฟาร์มปกติปศุสัตว์ต้องไปตรวจว่าเป็นโรคระบาดหรือเปล่า ที่เราไปซื้อนี่เขาตรวจก่อนหรือเปล่าครับ
ไม่ตรวจ
เอางั้นก็ไม่การันตีว่าเป็นโรคหรือเปล่าใช่ไหมครับ มีใครรับรองว่า
ไม่มีคนรับรอง
อย่างนี้วัดดวงอ่ะ
คือไอ้วัดดวงรู้วัดดวงไม่รู้นะรู้แต่ว่าที่ฟาร์มอ่ะถึงเวลาค่อยเราไปเก็บแล้วก็เอาออกมา
ส่วยต้องจ่ายไหมครับเขาจ่ายส่วยเดือนละกี่แสน
ผมว่าเดือนเป็นแสนนี่คงจะมากกว่านี้หรอก เพราะมันหลายที่หลายทาง กว่าเขาจะเอามาได้แล้วก็ ไม่งั้นชาวบ้านก็ไปฟ้อง เหม็นกี่ทีก็เหม็นมีคนมา
ท่านนี้เนี่ยคุยกับคุณอลงกรณ์เคยทำอาชีพนี้
อืม
นะฮะถึงบอกฮะโอ้โหนำเสนอคงตกตกใจแต่ถ้าไม่นำเสนอกระบวนการอย่างนี้มันก็ยังอยู่
ค่ะ
ล่าสุดทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
ก็บอกว่าจะสั่งสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ตามกำหนดเนี่ยเห็นท่านผู้ว่าบอกว่าวันนี้จะมีการชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
โอ้โห กินไก่ก็เห็นจะต้องซื้อไก่สดที่มันขาวๆไว้ก่อนมั้ง นะ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าสารเสริมอะไรมันทำให้เปลี่ยนมาเป็นสีอะไรยังไงด้วยนะคะ
หรือยัง โอ้ย อ่ะ